เธอคิดถึงใคร แต่ใจของฉันคิดถึงเธอ
ค่ำคืนของวันศุกร์ที่ 3 ธันวาคม พ.ศ. 2548 เป็นวันแรกของการเดินทางของชมรมนักวิทยุสมัครเล่น saithong
ผู้สนับสนุนหลัก อันนี้คือผู้สนับสนุนหลักในการเดินทางครั้งนี้นะครับ
ระวังรถครับ
คาราบาวแดง
เพื่อร่วมกันแจกสิ่งของแก่เด็กนักเรียนในต่างจังหวัด อันเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาทุกปี
คราวนี้รู้สึกว่ารถจะน้อยไปหน่อย
น้อยไปหน่อยไม่พอใจ
ไม่พอใจ
หนีไปเที่ยวกันหมด
ได้ข่าวว่าเขาไม่ชอบเขาชอบหนาว
ชอบหนาว
ชอบหนาว
ปีหน้าอย่าให้พลาด
ใหญ่พลาดไปหนาวดีกว่า
ไปหนาวดีกว่า
หน้ากล้อง หน้ากล้องจำเป็น
ถ่ายป่ะเนี่ยจะยิ้มเต็มที่ไปเลย
โอ้โหบังเฟรมหนู
ในปีนี้ ทางชมรมsaithongโดยการนำของประธาน HH0 Whiskey Whiskey Foxtrot ได้มารวมตัวกันที่ปั๊มน้ำมันเจ็ตบนถนนรัตนาธิเบศร์ เพื่อเตรียมตัวเดินทางสู่จังหวัดชุมพรในการแจกสิ่งของ แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนตชด.บ้านพันวาล อันเป็นจุดมุ่งหมายปลายทางในครั้งนี้
ด้วยไฟแห่งพลัง ลุกโชนในหัวใจ สร้างสรรค์สิ่งดีงามเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ยิ่งใหญ่คือพลังแรงใจทสท.
เช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้น ทางคณะ ก็เดินทางมาถึงวัดถ้ำพรุตะเคียน อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ท่ามกลางสายฝนโปรยปลาย ทั้งหมดพากันรับประทานอาหารเช้าร่วมกัน อาหารหลักก็คือข้าวต้มหมูพร้อมเครื่องเคียงคือกาแฟและปลาท่องโก
อร่อยอย่าบอกใครเชียวข้าวต้มตาแซะ แฉะไปหมด เดี๋ยวไปดำน้ำกันนะที่ทางเข้าเนิน401
เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆนะครับเรียนเชิญเลยครับ เดี๋ยวเราจะได้เดินทางขึ้นโรงเรียนครับ
หลังจากนั้น ก็ร่วมกันทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ ที่จำพรรษาอยู่ณวัดถ้ำพรุตะเคียนแห่งนี้ มีการรับศีลและถวายสังฆทาน พระประจำวันเกิดของแต่ละคน เสร็จภารกิจในช่วงเช้าแล้ว ก็แยกย้ายกันขึ้นรถ เพื่อขึ้นไปนมัสการพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่บนเนินเขา และยังมีพระเจดีย์สีทองสวยอร่าม ที่ภายในมีพระพุทธรูป สำหรับให้ผู้คนที่ขึ้นมาเที่ยวและพักผ่อนได้สักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคล หลังจากได้โพสท่าบันทึกภาพไหว้พระกันจนอิ่มอกอิ่มใจแล้ว ขบวนชมรมนักวิทยุ saithong ก็มุ่งไปยังบ้านเนิน 491 อันเป็นเส้นทางเข้าสู่โรงเรียนตชด.บ้านพันวาล จากคำบอกเล่าของไกด์ผู้ชำนาญทางพิเศษประจำชมรม Echo to One BNU แจ้งว่า เส้นทางเข้ามีระยะทางประมาณ 30 กิโลเมตร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เข้าภาคกราฟเขา
หวานมากเลย
ขอบคุณครับ
145 100อ่ะ
ก็เหลือเส้นทางอยู่อีกประมาณน่าจะ30กว่ากิโล
ฮะ
30กิโล จะมีเส้นทางลูกรังอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า25
เที่ยงพอดีนะ
กิโล
อืม
อันนี้ก็ตอนนี้ก็กำลังรอเพื่อนสมาชิกอยู่
ลูกรังเลยเหรอ
นะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าจริงๆ
คิดว่าไปถึงเที่ยงพอดีแล้วอ่ะ
อยากจะรีบไปเพราะว่าเดี๋ยวถ้า เราให้เขาเข้าทีหลังเดี๋ยวจะไปไม่ได้
เข้าไปตรงอย่างเดียวเลยเหรอ
มีตรงก็ขึ้นเขา ลงห้วยแล้วก็มีผ่านสวนปาล์มเป็นแสนๆไร่